โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไรนะคุณดูมันบึ้มเกิดบึ้มพูด
刮目
มาเด้มาเด้
や
เวียง
偉大な錬金術の力。
หืมบอลกิมกี้หรือเปล่า
やったー、大成功。いけ
ยาตา ฟาดเข้าไปดิครับเฮ้อโคตรโหด
お疲れ様です。
โหชนะเลยเหรอ
偉大な先輩方にはまだまだ遠いな。
เกินไหมนะพี่ อะไรวะแป๊บเดียวชนะเฉย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Atelier นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวอ่า Turn Based นะผจญภัยนะครับท่านผู้ชมนะเปิดเล่นในส่วนของ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับอืมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกปาไปเล่นกันเลยเฮ้ย อ่าโอเค let's go ซะ เพิ่มครับเพิ่มโอเค start ไป วู้ฮู้ มาแล้วว่ามาแล้วว่าโคตรตึง นี่มันคืออะไรนึกว่าโปเกมอนโปเกบอลเหรอเฮ้ยระเบิดนี่มา <laughs> นึกว่าโปเกบอลปะโถเอ้ย บ้ากะ นี่
大丈夫？
ไม่เป็นไรใช่ไหม
今の爆発って
นั่น
ひょっとして
นั่นมันระเบิดเหรอ
スラ
อืมข้ามนะครับ skip เลยนะมา
ム？
ลงไปตุยไปต่อยกัน
一気にやっちゃおう。
นี่ถึงเวลา turn-based wave ที่หนึ่ง โกทีซิกสตาร์ทครับโอเค
私に任せて。
skill ไปก่อนเลยแบม
すごいのいくよ。
มันเป็นแนวแบบ turn-based นะคุณดูนะนี่เป็นไงล่ะอุ้ยแต่ภาพสวยจัดเลยนะคุณดูผมบอกเลย ภาพแบบเหมือนเหมือนเรากำลังเล่นมอนฮันผสมกับเอ่อ
私の番。
ไออะไรนะไอ ไอไออะไรนิโนคาไอนิโนคาคุนิอะไรเนี่ยคุณดูนะ <laughs> ลืมชื่อว่ะ
負けないよ。はあ、当たれ。
โอ้โหคุยเด้งหนึ่งจัด
バッチリ。
What the heck
奥の手使えるよ。
สกายเดีโอ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
今日の天気は
มาเลยจ้า
雨のち
skill ไปหน่อย
行くよ。
นี่ วูตูมโอ้โหดเกิน
上出来だね。
โหดจังเลยนะพี่สาว
まだまだいけそうだね。
มาดามาดา skip ครับคนดูเดี๋ยวผมไม่ดูนะ โอ้โอ้ skip โหดจัดเลย ลิงเลยครับลิงเลย
はい、
มันมี skip อย่างอื่นไหมนี่มีบทพูดด้วยนะคนดูนะ
いろいろとありがとう。
โอไฮโอ
レスナシテルネンリヒト、行きます。
นี่ถึงเวลาเราสู้บ้างแล้วสู้กับสลาม
私の番、来た。
Action นี่อันนี้เป็นด้านล่างจะเป็นแบบอ่า turn นะเป็นรอบ turn เรานะครับท่านผู้ชม
今すべきことは。
นี่ next โอเค ใช้ skill นี้เลยดิ
とりゃ
สวย
狙い通
ถึงจัด
り、集中集中大集中。
skill เลยครับ เดี๋ยวเลือกก่อนเอานี้แล้วกันแบม
まだ気が抜けませんね。
มาว่ะมาว่ะ อันไหนตัวนี้ใช่ไหมนี
いつもより調子よし
่ action เลยครับคนดูเตรียมครับเตรียมตัว
かも。戦うのってやっぱり緊張する。いけ
skill เลยดิ แบม โหดเกินหัวหน้า โอ้ยเจอเสกแข็ง
いつもより調子よし
มาดิมาดิ damage deal ครับ
かも。
skill ไปหน่อย
とりゃ
แบม โคตรึง
この経験無駄にはしない。偉大な先輩方にはまだまだ遠いな。
สุดยอดเลยครับพี่ มาต่อเลยฮะ แอตเทเรียนี้อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ วู้ฮู้ โกตรึงโกตรึง เดรเจบ อันนี้ผมไม่ได้เอออ๋อต้องกด skip ตรงนี้นะคนดูนะ นี่ skip ไปสักหน่อย เฮ้ยแต่เกมผมว่ามัน มันเป็นเกมสำหรับแบบเอาใจผู้ชายเลยนี่เกมนี้นะ ก็เรียกว่า fan service มาดิมาดิ ไป
どれを作ろう。
โอเค confirm แล้วมินิดิส
お手伝い頑張るね。
ทำอะไรนี่ ไหนตรงนี้โอเค นิกเลยครับ
特性の力を引き出します。
เดี๋ยวจะคิมาส ทำไงต่อหือ อ๋อเลือกตัวเข้ามาเหรอโอเค อ๋อสีลงไปใส่โอเค
どれを使おうかな。
นี่คืออะไร character ตัวนี้โอเคอ๋อจัดเป็นทีมลงมานะ
あれ、うまくいかないかも。
very good ตาเลยดิครับ
さあ、行きましょう。はい。
หนีทีมห้าโนตรึง
このくらいの量で足りるかな。
กูบอกเลยโค้ช service ผู้ชายเกมนี้ <laughs> มาดิครับมาดิครับ
よし、始めよう。
เอาดิเอาดิ
これはちょっと。
อ๋อสุ่มตัวนะฮะท่านผู้ชมหน้านี้ มันไม่ใช่สุ่มตัวนี่หว่ามันแบบว่าเหมือนทำแบบ ทำพวกยาพวกอะไรนะฮะ โอเคโอเค จอยทีมโอเค มาดิครับมาดิครับนี่ โอนิจังโอนิจุน มาทีมห้าเราสู้ไหวแน่นอนนะครับรอบนี้ จัดตัวเข้ามาครับ นี่เลเวลสองจ้า
冒険の準備を整えましょう。
ตึงเปรี้ย มันคืออะไร item อะไรวะ ไป battle
頑張りましょう、レスナさん。シャリステラ先輩、素敵です。
เย้ very good
集中集中大集
<coughs> แตะก่อนครับ skill
中。よし、
นี่เลยเป็นไงล่ะ เข้าไปฟาดก่อนเลยเหรอ โอ้โหดเกิน
行きます。
พี่สาว
はい。
ไป นี่เลยครับ ฟาดแล้วก็ โอ้โห บีมใกล้ๆ <laughs> โหดเกิน โอ้โห
力が
โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไรนะคุณดูมันเบิ่มเกิดเบิ่มพูด
刮目
มาเด้มาเด้
や
เวียง
偉大な錬金術の力。
หืมบอลกิมจีหรือเปล่า
やったー、大成功。いけー。
ยาตา ฟาดเข้าไปดิครับเฮ้อโคตรโหด
皆様、お疲れ様です。
โหชนะเลยเหรอ
偉大な先輩方にはまだまだ遠いな。
เกินไปนะพี่ อะไรวะแป๊บเดียวชนะเฉย คักแท้คักแท้ของแท้แท้วะ skip เลยครับ ของแท้แท้ไว้ของแท้นะของแท้แค่นี้นะ หนีต่อไปเจอใครอ่ะ เย่โอ้มีระบบ up level ด้วยนะคนดู นี่ใส่ชุดกรงชุดกรออะไรพวกนี้นะ Very nice ย้อนกลับมาครับ battle เลยฮะโอ้ด่านต่อไปเลยดิเรา
頑張りましょう、レスナさん。
อุสมาซ่า
シャリステラ先輩、素敵です。集中集中大集
มาดิมาดิ
中。行きましょう。
ลง skill ก่อนฮะ
戦うのってやっぱり
นี่กำจัดริ้วล้อมันก่อนเหรอ
手加減なしです。
ต้องกำจัดริ้วล้อมันก่อนเหรอวะคนดู อืม ไม่เล่นลูกพี่ใหญ่มันเลยโอ้โหแรงจัด สิบสองนามิด What โอ้โห skill หมู่จัดเลยนะ
ちょっと調 子悪し。
skill damage ผมว่าเอาตัวใหญ่ก่อนดีกว่านะอย่างนี้ เลือกไม่ได้นะครับคนดูอย่างนี้นี่ไงนี่ไงเลือกได้อยู่
冷静に落ち着い。
よし。
นี่เล่นตัวใหญ่ก่อนเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
私の番です。
ใส่ตัวใหญ่อย่างเดียวเลยเลยครับ
私が出ます。え？
โหถึกอยู่นะ
力が
นี่ไงแบส
みなぎってる。
เลือดลดไปเยอะนะนี่ตะลงนี่
勝つ
ตาย
やあ、
อย่าตา โคตึง
偉大な錬金術の力。
skill ไปหน่อย skill ไปหน่อย
やったー、大成功。いけー。
นี่เพียงบอลใส่เลยครับ โอ้โหโหดเกิน โอ้ลูกน้องหายไปหมดเลย
これでは力が。
สองพัน damage เดี๋ยวแบสแบสเรายังไม่มานะ skill นี่หน่อยละกัน
秘伝の技見せてあげます。
เด้เออเกือบตาย เกือบตรุยเกือบตรุย
時は今。行くよ。
สองร้อยเจ็ดสิบ
私の力、総動員。
อืมตีเข้าไป โอ้โหตายเหรอ
やりましたね。この経験、無駄にはしなりました。
เกินปรุยนะยะตา มาคนดูต่อเลยครับ next
なんとか倒せた。
โซ่กับตานี้ซะ
流れ。
หาใครดิเอาดิเอาดิมาว่ามาว่าโคตรตึงกดโอเคไปก่อนเลยอะไรนี่คือวิชคืออะไรนี่อ๋อโอ้สุ่มแต่สุ่มกาชาเนี่ยมีผู้ชายอยู่นะเกมนี้นะเออเออนึกว่าเกม fan service เพื่อคนดูนะนึกว่าจะไม่มีผู้ชายเลย <laughs> มาดิมาดินี่ let's go ไป กดตรึง นี่กระโดด skip ได้ยัง นี่ โคตรตรึงเลยครับฮาฟรู วิ่ง เอาว่าเอาว่า อืมโหแสงระยิบระยับเลย
やれやれ。
ผมกว่าจะสุ่มตัวได้เนาะไม่มีกด skip เลยยังไงพี่ให้ดูอะไรนะ
また面倒なことになった。悪いが、俺も連れて行ってくれ。
โอเค นี่โอ้ ได้แลส เชได้ตัวผู้ชายมาด้วยว่ะเอาอ่ะตึงจัดเลย เอาใส่ทีมเลยครับทีนี้ เรททองโหดจัดบอกเลย อ๋อนี่ เก็บของรายวันนี่มา
もらったもの何に使おうかな。
โอเค very good อันนี้เป็นพวกของภารกิจรายวันนะท่านผู้ชมนะทีนี้ผมต้องเอาตัวเข้าตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าปาร์ตี้ไม่ไม่ไม่ต้องผมต้องกดปาร์ตี้สิใช่ไหม ต้องกดปาร์ตี้ต้องกดปาร์ตี้ นี่โอ้ได้ของดีนะนี่บอกเลย ออไมรา นี่ไอ้หนุ่มหนูตึง
ああ、わかった。
ไอ้หนุ่มทรงเชงมันสิงจนท้อรักสาวทรงซ่อ แม่น้องอ้อนิว ไปจัดฟรีดาวกะจะปิดดิว แต่โดนเก้งสิวไป
一働きす るか。
confirm confirm นี่มาแล้วมาไอ้หนุ่มทรงเชง ไปต่อไป quest ครับ story ต่อเลยนะ มา ไอ้หนุ่มทรงเชงมันติงจนท้อ skip เลยครับ
って観光してる場合じゃない。師匠。
skip นี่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 โอ้ไวเกิน เอาว่าเอาว่าตรึงจัด มาดิมาดิ น่าเกมไม่ธรรมดานะ เฮ้ยเดินฉากใครวะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Asteria นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนว turn-based มาใหม่เลยนะมีเล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมนะอ่าไปลองแบบว่าอ่าโหลดมาใช้งานลองโหลดมาเล่นกันได้นะรีบไปเกมเล่นฟรีนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงโคตรี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย